สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม DailyCherie นะคะ อยู่กับโมเมแล้วก็ช่องใหม่ของเราอย่างที่บอกนะคะ DailyCherie นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะโมเมกับ La Mer มา partner กัน แล้วก็มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ La Mer ในกลุ่มของ Genaisance de la Mer เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วมันมีความน่าสนใจอย่างไรสำหรับใครนะคะที่รู้จักแล้วก็ติดตามกันมานานๆเนี่ยน่าจะพอทราบว่าเราเนี่ยก็อายุไม่น้อยแล้วนะคะดิฉันก็เป็นผู้หญิงวัยสามสิบหกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลผิวหรือว่าการใช้ skincare อย่างเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจำเป็นมากเพราะว่าเราอยากจะดึงให้ทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้ไปนานๆแล้วก็ไม่เหี่ยวไม่แก่ไม่ย้อยเราก็จำเป็นจะต้องใช้ skincare ดีๆเข้ามาช่วยนั่นเองค่ะเมื่อไหร่ที่มี skincare ตัวใหม่ออกมาโดยเฉพาะ skincare ตัวใหม่จาก La Mer ซึ่งเราใช้แล้วรู้สึกว่าถูกโรคกันดีใช้แล้วไม่แพ้ใช้แล้วไม่มีปัญหาอะไรแถมเห็นผลด้วยเนี่ยนะคะเราก็จะสนใจเป็นพิเศษค่ะถ้าเกิดใครคุ้นเคยนะคะเมื่อ สักพักหนึ่งมาแล้วเนี่ยค่ะเขา launch เจ้าตัวนี้นะคะตัวที่เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะออกมาแล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะคะมีคนชอบแล้วก็คนใช้ติดตามกันอยู่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวเขามีการ extend line นี้ออกไปนะคะมีการเพิ่มผลิตภัณฑ์เข้ามานั่นเองให้มันครบวงจรมากยิ่งขึ้นค่ะเล่าย้อนไปสักนิดนึงก็แล้วกันเกี่ยวกับ Genaisance de la Mer นะคะว่ามันเป็นกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่ Top Line Diamond ที่เราชอบใช้คำพูดเนี่ยแหละเพราะมันเป็นไลน์ที่สุดแล้วอะของ La Mer นะคะที่ให้ผลค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการชะลอวัยการดึงไม่ให้เรา age ไปมากกว่านี้นั่นเองซึ่งพอได้ยินคำว่ามันสามารถจะดึงให้เราไม่ age แล้วก็ช่วยหยุดเวลาให้ได้เนี่ยนะคะดิฉันก็ตื่นเต้นใช่ไหมจนได้ลองตัวเซรั่มตัวนี้นะคะก็รู้สึกว่าเออมันก็ work แฮะ work ในที่นี้เนี่ยข้อแรกเลยก็คือว่ามัน work ในเรื่องของการช่วยลดเลือนริ้วรอยบางๆที่มันเกิดขึ้นแล้วหรือว่ากำลังจะเกิดให้มันดู soft ลงแล้วก็ไม่กลายเป็นริ้วรอยที่แบบเห็นเอะอะใหญ่โตโออาโอโถงอลังการอะไรอย่างเงี้ยมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเสริมทับเข้ามาคือปกติจริงๆแล้วถ้าเกิดติดตามกันเนี่ยจะรู้ว่าเราใช้ตัวที่เป็นโทนเนอร์ treatment lotion นะคะแล้วก็จะใช้เซรั่มนะคะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเซรั่มตัวอื่นๆนะคะแล้วก็มาที่ creme de la mer ในแต่ละสูตรแล้วแต่เปลี่ยนช่วงไปมันก็จะเป็นขั้นตอนที่เราทำตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่ผิวหน้าเริ่มไม่ค่อยโอเคเริ่มดื้อดึงเริ่มไปต่างประเทศเราไม่ happy ไม่สนุกสนานเราก็จะใช้ concentrate ค่ะ The Concentrate เข้าช่วยนะคะพอกหน้าบ้างหรือว่าโบกระหว่างเดินทางบ้างเพื่อให้ผิวเนี่ยมันสมานเร็วขึ้นแล้วก็ไม่ มันจนเกินไปไม่แห้งจนเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง concentrate ก็จะเสริมเข้ามาในระยะนั้น แต่ว่าในทุกๆวัน everyday ของเราเนี่ยขั้นตอนก็คือการล้างเครื่องสำอางให้สะอาด ใช้ The Tonic นะคะของ La Mer เนี่ยเป็นโทนเนอร์ จากนั้นก็คือ Treatment Lotion แล้วก็เลือกเซรั่มสักตัวหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือใช้ตัวนี้นะคะ The Serum Essence นะคะตัวนี้ แล้วก็จากนั้นก็ไปใช้ creme de la mer ในสูตรที่พึงพอใจโอเค เราพูดว่า Genaisance de la Mer เนี่ยตัวเซรั่มเนี่ยมันทำได้ดีมากใช่ไหมคะ เขาก็เลยมีการเพิ่มแตกลูกแตกหลานออกมาให้ช่วยกันส่งเสริมกันให้ผิวหน้าเนี่ยมันยิ่งแข็งแรงแล้วก็ชะลอวัยได้มากขึ้นนะคะ ตัวแรกที่ออกมาที่หน้าตาสวยงามมากเลย ชื่อว่า The Infused Lotion ค่ะ ก็จะเป็นขวดที่ถ้าสังเกตเห็นนะคะ ก็คือมีชั้นของผลิตภัณฑ์อยู่ สอง ชั้นด้วยกันนะคะ เป็นการพัฒนาให้โลชั่นแบบน้ำเนี่ยมันมีความเข้มข้น แล้วก็มีศักยภาพในการดูแลผิวมากขึ้นไปอีก ใช้การผสม สอง รูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ นั่นก็คือ Crystal Miracle Broth แล้วก็ Emollient ผสมกันนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยก็เลยเป็น Oil in Water เวลาจะใช้นั่นก็แปลว่าเราต้องเขย่าให้เขาเข้ากัน ทั้งสองชั้นเนี่ยจะได้เข้ากันเนอะและสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันไม่เป็นชั้นและทุกอย่างรวมตัวกันได้เป็นอย่างดี เมื่อกี้เล่าถึง Crystal Miracle Broth หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Miracle Broth ใช่ไหมที่มันเป็น ส่วนประกอบสำคัญของผลิตภัณฑ์ La Mer ทั้งหมดเลยนะคะ ในทุกๆตัวของ La Mer เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Miracle Broth อยู่ ซึ่งมันสกัดมาจากสาหร่าย sea kelp ใต้ทะเลลึกอะไรเงี้ย คือเรื่องเล่าเหล่านี้ไปหาอ่านได้ในเว็บไซต์ของ La Mer ที่ la mer dot co dot th แต่จะเล่าว่าไอ้เจ้าตัวไลน์ของ Genaisance de la Mer เนี่ยแทนที่เขาจะใช้ Miracle Broth เฉยๆ ที่มาในรูปแบบน้ำที่สกัดออกมาใช่ปะหมักออกมาเป็นน้ำเรียบร้อย เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนมาใช้ Crystal Miracle Broth ก็คือเป็นผลึกของ Miracle Broth ซึ่งค้นพบโดยอุบัติเหตุโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ เขาบอกว่านักวิจัยของ La Mer ทิ้ง Miracle Broth ที่เป็นธรรมดาเนี่ยเอาไว้ในหลอดทดลองในห้องทดลอง แล้วมันคงเย็นหรือมันคงอะไรสักอย่างมันก็เลยแข็งตัวกลายเป็นผลึกกลายเป็นคริสตัลซึ่งพอเขาเอามาวิจัยแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้มันมีความเข้มข้นมากกว่า Miracle Broth ธรรมดาเยอะมากนะคะเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าจะทำ line skincare ที่มันแบบยิ่งขึ้นไปเหนือกว่าแบบไลน์ปกติเนี่ยมันก็ต้องใช้ของที่ยิ่งเข้มข้นแล้วก็พิเศษมากขึ้นไปอีก เขาก็เลยลองพยายามที่จะทำ Crystal Miracle Broth ขึ้นมาเลียนแบบอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นในห้องทดลองค่ะ จนได้มาเป็น Crystal Miracle Broth แล้วก็เอามาเป็นส่วนผสมของ line Genaisance de la Mer นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงทำให้ไลน์เนี้ยช่วยดูแลแล้วก็ยื้อยุดฉุดกระชากงานเอจของเราเนี่ยได้ดีกว่าไลน์ที่เป็นไลน์ธรรมดานั่นเอง วิธีการใช้นะคะก็คือหลังจากที่เราเขย่าแล้วถูกไหมคะ ก็หมุนฝาขึ้นมาง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เทใส่มือได้เลย แล้วก็ตบลงไปบนหน้า คือผิวก็ค่อนข้างโอเคมากหลังจากที่มาใช้ลายนี้ของ Genaisance de la Mer ในเรื่องของ pigment เรื่องเม็ดสีหรือเรื่องรอยแผลเป็นสิวนั้นเราอาจจะยังมีอยู่บ้าง คือเราคิดว่าตัวนี้มันโฟกัสที่เรื่องของความหย่อนคล้อย เรื่องของการไม่เกิดริ้วรอยอะไรอย่างนี้มากกว่าเรื่องของ pigment เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครโฟกัสเรื่องอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวอื่นเข้ามามาเสริม แต่ถ้าเป็นเรื่องของงานแบบยั้งอายุอะไรเงี้ยเราคิดว่าตัวนี้โอเคครอบคลุมเราก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะใช้วิธีการปุ้ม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 ต้องมีเสียงประกอบแบบนี้ด้วยนะคะไม่เน้นในการถูเน้นการขัดอะไรใดๆทั้งสิ้นเน้นการกด ลงไปเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยข้อแรกเลยคือซึมเข้าผิวแล้วข้อสองก็คือเราไม่ไปดึงไปรั้งทำให้ผิวเนี่ยมันถูกดึงรั้งให้เกิดริ้วรอยมากยิ่งขึ้นไปอีกอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกกับ The Infused Lotion นั่นเองค่ะถัดมาก็มาตามด้วย The Serum Essence เราใช้ไม่ต้องเยอะมากนะคะประมาณสักแค่นี้โมเมว่าก็โอเคแล้วนะคะกดลงไปเบาๆเราจะเริ่มจากตรงแก้มก่อนนะคะแล้วก็หน้าผากแล้วก็เหมือนแบบบางทีจะชอบใช้นิ้วในการแบบแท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 บตบตบเพื่อให้แบบ มันตื่นตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่าลืมบริเวณคางและคอก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์กับหน้าดีมากเลยแต่ไม่เผื่ออะไรลงมาบริเวณนี้เลยนะคะแล้วพอบริเวณนี้มันเหี่ยวเนี่ยแล้วหน้ายังตึงอยู่นะคะมันจะดูแปลกมากเลยทีเดียว สุดท้ายตัวใหม่ตัวนี้ก็คือ The Eye and Expression Cream อย่างที่บอกชื่อไปนะคะมันเป็น Eye and Expression Cream คำว่า expression นะคะในมุมของla merก็คือเรื่องของการแสดงอารมณ์ทางสีหน้าต่างๆแน่นอนว่าเราไม่ใช่คนที่มีหน้าเดียวนะคะที่หน้าตึงแบบนี้ตลอดเวลาเวลาพูดกันนะคะเราต้องมีการแบบเอิร์กอาร์กสนุกสนานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงสีหน้าแสดงอารมณ์เนี่ยค่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สาวๆกังวลนะคะอาจจะเป็นบริเวณร่องแก้มเวลาเรายิ้มเยอะๆเนี่ยโมเมก็เป็นนะคะหรือว่าหางตาอะไรต่างๆตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะเข้ามาช่วยได้ค่ะแพคเกจิ้งหน้าตาน่ารักแบบนี้แต่ความน่าสนใจคือนี่ฮะ อุปกรณ์ด้านบน อ่ะเขาบอกว่าตัวนี้นะคะเหมาะกับการดูแลรอบดวงตาและรอบริมฝีปากนะคะเนื้อครีมก็จะเนียนนุ่มสบายนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงผิวบริเวณที่บอบบางอย่างบริเวณใต้ตาแล้วก็ริมฝีปากได้เป็นอย่างดีนะคะมาพร้อมกับอุปกรณ์นวดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษส่วนประกอบก็คือยังมี Crystal Miracle Broth เหมือนเดิมนะคะแล้วก็มี Ferment อื่นๆคือ Ferment คำว่า Ferment เนี่ยในคำของla merเนี่ยที่เขาบอกว่ามันหมักบ่มเอาส่วนผสมดีๆจากสาหร่ายหลายๆประเภทมามีสาหร่ายแดงมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะมันเป็นส่วนสำคัญซึ่งมันก็จะมี Ferment อยู่หลายๆตัวหลายๆแบบนะคะที่เอาเข้ามารวมกันไว้นะคะข้อแรกเลยส่วนประกอบหลักพูดถึงไปแล้วก็คือ Crystal Miracle Broth ใช่ไหมคะตัวที่สองก็คือ Genaisance Ferment ค่ะที่พบได้ในสาหร่ายปอมปอม Red Algae เขาบอกว่ามันเป็นสาหร่ายหายากที่อยู่บริเวณน้ำตื้น รอบๆเกาะคอร์ซิกาในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเน้นในเรื่องของการสร้างความกระชับให้ผิวเป็นพิเศษนะคะ เสริมความกระชับให้ผิวของเรา อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ชอบมากเลยอยากได้ อยากได้มีขายเป็นขวดไหมไม่รู้นะคะสำหรับ Filler Ferment คือได้ยินคำว่า filler แล้วก็แบบ <gasps> ตายแล้ว มันจะทำให้หน้าเราแบบ อวบอิ่มเต่งตึงหรือเปล่า เป็นส่วนประกอบที่ได้มาจากการสกัดจากสาหร่ายที่พบในบริตานีประเทศฝรั่งเศสนะคะ เขาบอกว่าสาหร่ายตัวนี้เจริญเติบโตอยู่ในกระแสน้ำที่ไหลทวนกระแสน้ำอื่นของมหาสมุทรแอตแลนติก เพราะฉะนั้นเนี่ยสาหร่ายเนี่ยมันอยู่ในที่ที่เหมือนแบบเป็นการผสมกันของแร่ธาตุของแม่น้ำหลายตัวที่มาเจอกันมันก็เลยจะให้ความชุ่มชื้นบำรุงผิวให้มันดูมีความ plump อะคือเหมือนแบบเต่งอะแล้วพอผิวเราได้รับการบำรุงชุ่มชื้นเต็มที่มันก็จะดูแบบผิวฟูอะมันก็จะดูอ่อนเยาว์มากขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายคือ Pro Bio Ferment ค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นส่วนผสมประสิทธิภาพสูงที่มาช่วยปรับสมดุลของผิวให้ผิวมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ เอาทุกอย่างมารวมกันอะแล้วมันก็จะทำให้ชะลอวัยได้ในแบบที่ดีที่สุดนั่นเองวิธีการในการใช้เจ้าตัวที่นวดเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่น่าสนใจ คือถ้าเกิดใครนะคะเคยใช้หรือว่าเคยเห็น eye cream ของ La Mer เนี่ยจะทราบว่ามันมี applicator มาด้วย เอาไว้ลงผลิตภัณฑ์ค่ะ เพราะเขาบอกว่าเจ้าแท่งนี้ข้อแรกเลยมันมีความเย็น ความเย็นเนี่ยเวลาใช้กับรอบดวงตามันจะช่วยลดเรื่องของความบวมช้ำได้เป็นอย่างดี ตัวนั้นเนี่ยจะมาเป็นแท่ง แล้วมักจะหายคืออยู่ไปอยู่ไปจะทำหายตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ติดกับผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยอยู่กันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการพอเราลงผลิตภัณฑ์จึ๊บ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 ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ให้ใช้คุณคนนี้ค่ะ นวดนวดขึ้นนะคะ จากหัวตาไปยังหางตา หัวตาไปยังหางตานะคะ ข้างละสามครั้ง ยกหัวคิ้วขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้นดันขึ้น ดันขึ้นแบบนี้ เพื่อยกให้บริเวณนี้มันดูแบบ ตึงขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำให้ทำก็คือให้ทำเหมือนเป็นยางลบอะลบบริเวณหางตาซิกแซกแบบนี้ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของบริเวณตีนกาได้ ถ้าเกิดใครเป็นคนที่มีร่องแก้มบริเวณนี้เขาแนะนำว่าให้นวด ตามร่องแก้มขึ้นข้างละสามครั้งนะคะ เพื่อช่วยยกให้ร่องแก้มเนี่ยจะไม่ย้อย คือบางทีเนาะเขาเรียกอะไรอะคอลลาเจนในผิวต่ำอะมันก็จะแบบย้อยลงมาแล้วมันก็จะทำให้รอยตรงนี้มันค่อนข้างชัดนะคะ ก็แนะนำว่าให้นวดแล้วก็ยก เสร็จแล้วก็เช็ดให้สะอาดแล้วก็ แปะกลับลงไปนะคะ นางก็จะอยู่ไปด้วยกันสามารถเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เล่าไปทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวโมเมใช้ ไลน์ของ Genaisance de la Mer เนี่ยมาประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้วค่ะในแง่ของการชะลอวัยและทำให้ริ้วรอยดูลดเลือนลงรวมถึงความดูอิ่มดูฟูดูกระชับของผิวเนี่ยเราเห็นผลค่อนข้างชัดเจนเราชอบสำหรับเรานะเราถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียววันนี้ก็เรียกว่าเล่ากันไปพอประมาณพอหอมปากหอมคอค่ะแต่อย่างที่เคยบอกเสมอนะคะว่า skincare เนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลค่ะอะไรที่ work สำหรับโมเมเนี่ยอาจจะ work หรือว่าไม่ work สำหรับคุณก็ได้เป็นเรื่องที่แอบบอกยากนิดนึงแต่ว่าพอเราเจออะไรดีๆแล้วก็น่าสนใจเราก็อยากจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะคะการจะเสียเงินควักเงินออกจากกระเป๋านั้นก็เป็นสิทธิ์การตัดสินใจของคุณผู้ชมนะคะก่อนที่จะจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะช่องใหม่ของโมเมซึ่งตอนนี้เป็นช่องเดียวแล้วนั่นก็คือช่อง DAILYCHERIE ช่องนี้นะคะจะได้ติดตามกันเดี๋ยวตั้งแต่เนี่ยแหละค่ะตอนนี้เป็นต้นไปนะคะจะพยายามลงคลิปให้ได้บ่อยๆบ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละสองคลิปละโมเมคิดว่านะคะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยกันละกันวันนี้ไปก่อนนะคะจะไปทำหน้าให้มันฟูๆตึงๆแล้วก็ไม่เอชสวัสดีค่ะ